คลิปที่แล้วที่บอกว่ามันจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่เลสเบี้ยนผมยาวและจะลำบากมาก เพราะว่าทำท่านี้มันจะต้องเก็บผมถึงจะก้มลงไปทำอะไรต่อมีอะไรได้ แต่อันนี้ลืมนึกไปเลยว่าหมวกอาบน้ำก็โอเคนะ ถึงมันจะมีเสียงก๊อบแก๊บบ้าง เฮ้ย ขอบคุณนะ ที่เตือนสติเราว่าเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น มันดูเสลอแดก .com อันนี้ไง คือเฮ้ยแล้วนี่เขาให้มา2อันนะ เฮ้ย ใช้ไปแบบ infinity ได้เลย คุ้มค่านะเนี่ย20 บาทเท่านั้น เฮ้ย เอาอันไหนดีอะ แกว่ามันก็เหมือนกันแหละเนาะ เฮ้ย ขอบคุณนะแกที่มาช่วยแบบแก้ไขปัญหาตรงนี้อะแล้วเรารู้สึกว่า เออว่ะทำไมเราไม่นึกถึงวิธีการแบบนี้ นี่สิ เก็บผมได้แนบเนียนกว่าและกระชับ ไม่ต้องเกิดติ่งของเสื้อน่ะ ที่มันยาวออกมาแล้วต้องมาอุ๊ยพับพัน โอ้โหทำอะไรอีกหลายอย่าง นี่ไง ขอบคุณมาก ขอบคุณคอมเมนต์นี้มากจริง คือมันแบบสำคัญกับชีวิตพี่มาก ขอบพระคุณมากลูก คือถ้าไม่ได้ลูกนี่ ชีวิตพี่ต้องแย่แน่ๆเลย จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถเก็บไปได้หมดทุกเส้นเลยจริงๆนะคะ ขอบคุณมากนะที่มาแชร์วิธีการ ที่มัน work กว่าเดิม มันเป็นขั้นกว่า แล้วมันรู้สึกว่าทำได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อให้มันจะมีท่าทางที่ยากเย็นขนาดไหน แต่ถ้าเรามีไอเดียการครีเอทีฟเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้สิ่งที่บางทีเรามีอยู่แล้วเนี่ย เรามองข้ามมันออกไป อันนี้คือขอบคุณทุกคนมากที่เป็นสังคมที่จริงใจ เป็น community ที่มาแชร์เทคนิคดีๆ หรือ trick ดีๆ ให้กันนะคะ ว่าเราใน community หญิงรักหญิงมันทำไปแล้วแบบเฮ้ยผมยาวมันเป็นปัญหาเนี่ย นี่ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป อันนี้คือเรียกยุติปัญหาจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป exactly forever แล้วก็ให้ feel แบบเหมือนสาวกรีกโรมันมีรอยยับนิดหน่อย แต่เขาบอกว่าเสียงดังจะก๊อบแก๊บหน่อยนะ แต่บอกว่าไม่เป็นไร เขาบอกว่ามันก็โอเคกว่า ในเรื่องของฟังก์ชัน ที่ว่าผมยาวกว่านี้ก็เอาอยู่ ผมจะยาวเปียยาว 15 เซนก็คือเอาอยู่ ก็ได้ ระหว่างทางก็อาจจะเปิดเพลงไปด้วย เป็นบ้านน้องอยู่ฝั่งโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่ง คันนี้ อันนี้ก็เป็นการให้แฟนเนี่ยได้มีคอนเทนต์อีกในการ react ตอบโต้กัน สมมติเราทำอย่างเดียวเงียบๆมันอาจจะน่าเบื่อหรือ plain ๆ อันนี้เราสามารถจะต่อเพลงกันได้ เราก็ยื่นไมค์ไปให้แฟน บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นละ บ้านพี่อยู่ฝั่ง แค่นี้ ทำให้เขารู้ไปเลยว่าเรา taste ดีนะคะ อันนี้คือแบบโอกูตูคือได้เลย อันนี้คือแบบว่าขอบคุณน้องด้วยนะคะ ลูกที่จริงๆถ้าเราคุยกันแค่หลังไมค์มันอาจจะเป็นประโยชน์แค่กับพี่คนเดียวแต่อันนี้พอลูกมาคอมเมนต์นี่แบบมันเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ซึ่งเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติ เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ประหยัดเวลาชีวิตของใครหลายคน ประหยัดเวลาไปได้ถึง3ปีในชีวิตของเขา แต่อันนี้คือสวยจริงนะแก มันมีความแบบสีสัน colorful เป็นสาวน้อยที่สดใส มองโลกในแง่บวก แล้วก็เป็นคนที่ nice น่าคบหา ถ้าเรามีแฟน แฟนเราก็จะภูมิใจในตัวเรา รู้สึกแบบ สดชื่นที่ได้มองมา พี่รู้สึกว่ามัน complete look ตรงนี้ของพี่ แล้วพี่รู้สึกมันก็สามารถจะ complete look ให้กับทุกคนได้เช่นเดียวกัน ถ้าสิ่งนี้มัน complete look ให้พี่ได้ มันก็ complete look ให้ทุกคนได้ นี่คือขอบคุณมากจริง ใครมีวิธีที่ work แบบนี้ก็ลองมาคอมเมนต์แชร์กันได้เลย เดี๋ยวพี่มาอ่าน